ฮัลโหลมนชัดซีฮัลโหลสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมากินข้าวแรงด้วยกันค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะงามๆก่อนมาค่ะมากินข้าวแรงน้ำการกินข้าวเหนียวค่ะกินข้าวเหนียวข้าวเหนียวกับลาบเนื้อแล้วก็ผัด ผัดเห็ดมันปูเห็ดมันปูเมื่อวานนี้ที่ไปเดินเล่นคะ่ะเราก็ได้เห็ดมันปูมาเนี่ยคุณผู้ชายก็เป็นคนผัดเองเลยคะ่ะผัดใส่อะไรอะ่ะผัดใส่ใส่ไทยใส่หอมหัวใหญ่แล้วก็เขาเรียกอะไรชิงเก็ชินเกน,นนะชิงนเก็นสวีเบินลเนาะกินคำใหญ่ <laughs> ชิมก่อนชิมก่อนชิมก่อนว่ meals, <S <S yeah. าอร่อยไหมนซ่มแซบแซ่บอ่นนี้แซ่บนะแซ่บคักมากคักข้าวเหนียวขนาดกินแกงเขียวหวาน่กินกับข้าวเหนียวตุ้มมากแกงเน่ยนะเยอะไรเลยนะผักผักเยอะแกงเนยนะเดี๋ยวไปเมืองไทยจะพาไปเกี่ยวข้าวอยู่ค่ะ Probier mal, der ist ja hier. sehr lecker. Erstmal mm. mit der Liese. Sehr lecker. Ja. Mm. Ja. Perfekt, mein Schatzi. Hast du gut gekocht, du. <lacht> <lacht> Zwiebel. Girona hà ăn Natürlich gian. Girona keo này cho hà nội. Girona hà nội. Girona hà nội. Girona Statt hier. Mm. Mm.

Mm, locker. Mm Holy, -hmm. cool, ne? Mm-hmm. Mm-hmm. Oh, schön saftig, ne? Mm-hmm. Schinken. Ja, Ach, und der der Schwager hat ein Pickup jetzt, ne? Das ist gut für die Farm. Mmh. Gut gekauft. <laughs> เก่งเก่งเก่งคะผัดเองด้วยผัดเองด้วยมผัดเองด้วยแซ่บไหมชิมดูน่ากนดีหรมันสลักมั่ช่ไหอืมอืมโรนะไม่ชอบอนะเซีร์โค Ich habe nur wenig Salz okay, genommen. Schön, ja, vom Schinken. Man guckt, das ist da so gut wie gar nichts, weißt du. จะกินยังก่อนยังหลัง <laughs> หิวหิวเนาะยุกแซบแซบน้อใช้ช้อนกินได้เยอะตักได้เยอะ Ist nicht scharf, ne? nicht sehr mm. scharf. Gut. Mm. Mm. <laughs> Okay. Oui. kleines Spiel. Ja. Schönen Pfeffer, den große großen waren das gestern, ne? Sehr mhm. groß. Sehr große. แม่เติมตี๋ออมาชัดเจน mm. แคบแคน,น,นะไม่พูดไ <laughs> ม่จ่ <laughs> าหยิวห อ,อย่ากินข้าวเยอะกินกับเยอะๆกับเยอะ Nixofy Rice e s s e n ืม

ร้อนเลยเนอะน้นนนครับงงมเต็มเนด้อร้อนๆค่ะไม่้อนไม่รอ,รอ,ไมไมนอน,อน,อน่อยอยู่กเมื็นนน้นร้อนแซ่บ Okay. Enden wir das Video, ne? Dann wollen wir alleine weiter essen. Dann haben wir <laughs> nichts.